เงียบกิ๊บ
ทะเลมันแปลว่าซี
เยอะ
แต่พี่อะ กับแนทอะแปลว่าเรา
เยอะ น้องแนทครับสำหรับมุกนี้ให้กี่คะแนนครับ ฮะ
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วมันก้าวเราไปใส่น้ำไว้อะ ไปคิดช็อกไว้อะมันก้าวอะ มันไม่กล้าออกมามันก็อยู่นะ
เดี๋ยว
มาไม่ต้องไปกวนมัน
เดี๋ยวอาจารย์เอ็มว่า มุกไปขีดช็อกไว้มด มันไม่กล้าออกนะ อันนี้พาอาจารย์เอ็มมาจีบลูกสาวพ่อใหญ่พจน์นะครับ
โอ้ยแล้วผู้สาวน้องแนทเอ้ย
เอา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  เอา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 
มีพุทธอยู่ดิ
พี่พจน์ไปใส่ครับ
ต้องใส่ไปบานตะตึงหวะ
โอ้คือว่าขาแข็งบอกเขาว่า
โอ้
โอ
ใช่ทอ้งคำตัวนี้ไม่ใช่
โอ้
กูเฟด
อ๋อทองคำทองแท่งดี
โอ้ทองคำทองแท่งโอ
ช้างเฟ้ด
โอ
ยตายแล้ว
้ย
เฮ้ยเนาะ
อาการเริ่มดีขึ้นแล้วทองคำทองแท่งอัดทองคำมันดี
อุตส่าห์
ตัวนี้ไม่เป็นไรหรอก
อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
วันนี้มีพิธีกรมา
พี่กรณ์ยังไงครับ
พิธีกร
เออ
ไปถือสาแกนะครับ
บ้องบ้องหน่อยครับ
อะไรครับ
เดี๋ยวนี้บ้องตลอด
ใครบอก
ผมเนี่ยบ้อง
อยู่บ้านเดียวกันแม่นบ่ครับนี่ อันนี้อยู่บ้านเดียวกันนะครับ
แม่นอบ้านเดียวกันเนาะ เจ้าอยู่บ้านพ่อเงินเขาอยู่บ้านพี่ม่าน
อ๋อ
นั่นไม่เดียวกันหมดผู้ใหญ่เดียวกัน
เออ
แต่มันหมู่เดียวกัน
ไหม
ไอ้เหี้ย
นะผู้ใหญ่เดียวกันไหม
ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่หมอแหละ
เออพี่เหมา พี่เหมาซัมมาก็คือพ่อของพี่เล็กนะครับ
ผู้ใหญ่หมอแหละครับ
ดูนะครับนี่ ทองคำขอกินแล้ว
หมู่บ้านมีแต่ราคาเดี๋ยวนี้ มา70เนี่ย
ก็นับดู
เมื่อก่อนมัน60กว่าหลังคาไม่ใช่เหรอครับ
รู้อีก
หมู่บ้านเด็ก
บ้านไม่มีหลังคามีไหมฮะ
ๆฮะ
บ้านไม่มีหลังคามีไหม
บ้านกำลังสร้างไง
พูดถูกอยู่พูดถูกเออเนาะ บ้านกำลังสร้างไม่มีหลังคาครับ ชายทองคำ เพพจน์ไม่อยู่นะไป หาเล่นอยู่
จีบลูกสาวเนี่ยพูดตัวนี่วางแผนไม่เจ็บลูกสาวเนี่ยพูดแท้ๆ
เออบ้าจีบไปบ้านนะ แม้นถ้าเจ้ามีผู้สาวน้องเขาเลย
บ่ ไทย
น้องแนนนานๆเขาจะมา
อันนี้ เด็กโคแท้
แต่แนทว่าน้องแนท
น้องแน่นอยู่เพราะว่าไง อยู่แต่น้องแนทเนาะน้องแนท
นอนหลับแล้วเดี๋ยวเขาจะไปบุรีรัมย์
เออ
ใครน้องแนทเหรอ
เขาไปจากโมง
บายบายเขาบอกไปแล้ว
ไปรถยังครับ
แล้วไปส่ง
อ๋อนัดเรียนไหนเนี่ย
บอกผมจะไปพอดี
นี่เดี๋ยวพอ
เรียนที่ไหน
บอกผมจะไปเมืองนี่ไหม จักหน่อยนี่ตอนเที่ยง
ต้องไปบายบาย
เรียนที่ไหน
โอ้ย โอ
ราชภัฏอ๋อขึ้นราชภัฏจบม.6
้
แล้วนะ แก่ตัวนี่
<laughs>
ไปบายบายเขาบอกไปที่เข้าหรอก
เห็นแวบๆแม่งจบราชภัฏแล้ว
อืม
เร็วเนาะเด็กสมัยนี้โตเร็ว
อืม อืมเขาไม่ได้โตเร็วคุณแก่เร็ว
แก่เร็ว แก่เร็ว
เออ กูเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆไหม
เด็กๆนะตัวเล็กๆ
ตอนนี้โตๆคุณละ
ตัวไหนยังเล็กอยู่เหมือนเดิมแหละครับ
คุณมี skill การจีบสาวไหมครับไหนลองยิงมุกให้น้องแนทฟังหน่อย
ไม่มีครับ อะไร
ยิงมุก
เน็ต
เงียบกิ๊บ
ทะเลมันแปลว่าซี
เยอะ
แต่พี่กับแนทแปลว่าเรา
เยอะ <laughs> น้องแนทครับสำหรับมุกนี้ให้กี่คะแนนครับ ฮะ สำหรับมุกนี้แนทบอกว่าไม่ผ่านแล้วครับผม สู้สู้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
สู้สู้ผู้บ่าวบุรีรัมย์ไม่ได้หรอกน้องแนทบอก
เนาะ
เฮ้ยพี่เอ็มก็ผู้บ่าวบุรีรัมย์นี่หว่า
ทำไมบุรีรัมย์เปอร์
ผู้บ่าวบุรีรัมย์ฝั่ง surin นะครับ
บุรีรัมย์เปอร์ครับ
อืม
อะไรอ่ะไหนไหนจีบใหม่ดิ
อืม น้องแนทนี่เขินเลยครับผม
ไหนให้ควาญเสือจีบหยอดมุกดิ
อะไรนะครับ
ให้ควาญเสือหยอดมุกจีบน้องแนทหน่อยดิ
ไม่ผมไม่มีมุกครับผม เป็นคนดีครับ
เหรอ
เข้าตามตอกออกทางประตู
อ๋อ อ๋อเหรอ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห อะไรโอ้โหอะไรครับ
เชื่อ
ฮะเชื่อผมหน่อยครับ
เชื่อมากๆเลยครับ
<laughs> น้องแนทมีแฟนยังครับน้องแนท ยังไม่มีนะครับ
จริงเหรอ
พี่เอ็ม
ก็มี FC เขาฟังเขาถามว่า จีบได้ไหมเขาว่าอย่างนี้
จีบได้ไหมครับ FC บอก ตอนแรกบอกว่า ต้อง <laughs> เอ้าพ่อเข้ามาแล้วนี่พ่อเข้ามาแล้วโอ้ย
อ้าวเพราะ นี่
โอ้
พอมาแล้วนี่
นี่เขามาจีบอยู่คนนี้เลย
นี่พอมานี่
ไม่จีบลูกสาวเขา
นี่ผมพาคนดังมาจีบนะครับนี่
พอไม่อยู่ไง
ไม่ได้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 
โอ้ได้เห็นอะไรครับต้องงง
ได้เห็ดมาอีก2-3 ดอกแล้วยัย
เขาสั่งดอกเอามาแกงนะ
โอ้ยสะสมไว้สะสม
คนด้วย
เราสะสมไว้นะครับสะสมไว้เอาคุณจะไปไหนคุณมาจีบลูกสาวเขาก็ต้องเข้า
ไว้
โอ้ผมต้องวิ่งหนีอันนี้ต้องวิ่งหนี
ทางพ่อออกมา
มาแล้วใครมาทำอะไรนู่นนู่นตรงนี้
วันนี้กลัว กลัว พ่อ
กลัวทำไมผมไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้น
จะดู เฮีย
เขาว่าเขาวิ่งหนีคุณว่าเขาวิ่งทันไหมครับ
โอ้ยผมต่อให้3เสาไฟฟ้าเลย
จาดเอมนะครับสายฮานะฮะ อยู่บ้านเดียวกันครับ เป็นไงลุงสุมือ
ครับคือเก่าครับ
รับงานแห่เหมือนเดิมเห็นโพสต์อยู่
ครับ โพสต์อยู่ครับก็โพสต์หาไปสลัดแต่ยังไม่มีใครติดต่อมาเพราะเถื่อ
มี งานไหมครับช่วงนี้ช่วง
ไม่มีเลยครับ
ก่อนออกพรรษา ยังไม่มี
ยังครับ
ใครที่อยากได้พลายทองคำไป
มาแล้วมาแล้ว
แห่
ไปร่วมงานก็ติดต่อมานะครับ
ไปร่วมงานติดต่อมาได้ทำทั้งถ่ายแบบทั้งแสดงหนังได้หมด
ได้หมดครับ
ทำเป็นช้างที่เชื่องมากเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าจะติดต่อผสมพันธุ์ได้ไหมครับ
พันนี้ขอพิจารณาดูก่อน <laughs> เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงงานหาครับ
อ๋อ
หาที่ลงยังไม่ได้ครับ <laughs> ยังไม่มีที่ลงครับ
<laughs> ทีนี้ก็เลยอยู่ธรรมดาไปก่อน
ครับผม
อ๋อ
<laughs>
เอาดิทำไมลูกสาวมาคนเดียวอีกคนนึงไปไหนครับ
คนหนึ่งเขามาก่อนแล้วครับ ตอนที่ผมพาไปบ้านคุณนั่นเด้
อ๋อแล้วเขาไปไหนทุกวันนี้
เขาก็ไปทำงานเขาสิครับ
ทำงานอะไรครับ
กับเกี่ยวกับบริษัททูเหมือนเดิมเลยครับ
บริษัททูเหมือนเดิม
ครับผม
โอ้ อยู่บริษัททูเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ครับ วันนี้พาลูกเขยมาเยี่ยม
สองคนนี้เห็นขี่รถหลายรอบแล้วเลยนี่ยังไม่ได้เก็บค่าผ่านทางเลยนี่
เนาะ เนาะ เคยไปไหนมาครับ
ไป ซื้อมาเล่นครับ
ไหนว่าไปซื้อขนมในขนมครับแมวมาฝากครับ ไหนว่าไปซื้อขนม เอา ค่ารถไงครับ จะรถตั้งหลายรอบแล้ว
เลย
ไม่ครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนอีก10ครับ
เอาเลยครับเพื่อนไหนเพื่อน
เดี๋ยวให้เพื่อนอีก10ไปเล่นในคอ
คุณเวลาซื้อมาเยอะนะเพื่อนเขาเยอะดิคนนี้นี่
เนาะ
เขาแจกเพื่อน ถ้าซื้อมานิดนึงเดี๋ยวเพื่อนไม่ครบ
มาแล้ว
โอ้ปาดเหงื่อแล้ว เพื่อนไม่ครบนะฮะ
ใช่ไหมตัดผม
เอาแบตเตอรี่มาแล้วตัดผมให้
ยังไม่ได้สระผมเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรอๆเลย
ใช่เดี๋ยวแบตเตอรี่มันเดี๋ยวมันจะหัก
<laughs>
ใบเมีดมันจะหักนะใบมีดของแบตเตอรี่นะครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
เออ
เดี๋ยวมันหักไปเดี๋ยวมันจะกระแชบ
<laughs> ผมมีกรรไกรอยู่เอาโซปวกกินไหม
อุ้ยไม่เอา
เอามีดโกนเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้
ลูกจะเห็นเพิ่นแต่หน่อยวะ
เฮ้ย
นี่ ตอนเด็กๆเป็นอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่เป็นครับ
อืม
แต่เด็กๆเป็นก็ปกติอยู่
เออ
แต่พอโตมาประมาณสัก15-16 ปีนี่แหละไม่รู้ไปทำอะไร
ไง
เออ
9 ปี
19บ่
20
อืม
19เขา20
นั่นแหละ
อืม
ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาครับเปลี่ยนเลย
อืม
พอไล่กับมันนอนโรงพยาบาลแล้ว
เขาบอกเขา บอกว่าเขาเอาไปนอนในไอ้น้ำคำเล่นๆเขาบอกงี้
เลยเปลี่ยนเลย
ก็เปลี่ยนเลย
ไปเจอน้ำคำไม่ดีดิ
แต่ คิดว่าตอนแรกคิดว่าเขาจะหายไหมครับตอนนั้นที่เขาเป็น
ไม่แน่ใจครับเพราะว่าถ้าเขารักษาต่อเนื่องผมว่าก็น่าจะหายอยู่
อืม
เขาไม่ค่อยรักษาครับ
อืม
เขาเอาแต่แอลกอฮอล์รักษามันก็เลยหนักไม่น่าครับ
หนักเลยเหรอ
หนักหนักเลย
ไม่หนักนะ
ไม่หนักแล้วเออ
แค่มันเมา
เออ
เออ
มันเวียนเวียนหน้ามือ
เออ
เออ
ตามัวเดินเซไปเซมาเนาะ
มาเจอแล้วมันไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
เออ เออ
อืมก็มันไม่หนักนะ
ครับ
ตัวเบาเลยใช่ไหม
มันก็ไม่เบาหรอกหนักกว่าเดิมสิ
เออ
หนักเลย
หนักก็ พูดไปพูดมาก็ฟังยากนะครับ
<laughs>
เรียกว่าไม่หนักเรียกว่าหนักครับ
หนักด้วยขายัง ขาเซ่ได้ยัง
อืม
เออ เอาคุณไม่เติมคุณก็เซ
อ๋อ
เออ
อืม
ไม่เถียงไม่เถียง
ไม่เถียงไม่เถียงนะครับ
คุณระวังนะคุณไปอยู่ที่เก่าเขาเดี๋ยวคุณจะเป็นเหมือนเขานี่
นี่ที่เขาตรงนั้นที่เขาตรงที่ที่อยู่เนี่ย
นี่ ที่คุณอยู่นี่ที่เก่าเขานั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวคุณจะเดินเซเหมือนเขาด้วย
อืมเจ้าที่แรง ต้องเส้น
เพราะ
บ่อยๆไง
ใช่
ว่า
เขาอยู่เยื้องเยื้องกัน
อืม
ก็มันเป็นที่ของคุณแต่ก่อนไง
ใช่
ไม่ใช่อยู่ครับ
เผื่อเชื้อเก่ามันหล่นอยู่แถวนั้นน่ะไปเดินเหยียบ
เออ
อ๋อ
ไปเดินเหยียบเอาเชื้อเก่านั้นก็เป็นเหมือนกันเลยทำไง
ใช่เจ้าที่เขาไปตามผมเขาอยู่
อ๋ออ๋อเขาไปตามนู่นเลย
เอา อยู่นี่ไม่เส้นไงครับอยู่นู่นเส้นบ่อยโอ้
อ๋อ อ๋อก็เลยเขาเลยตามไปที่นู่นเลย
เจ้าที่เอาไปตามผม
อ๋อ
โอ้ตอนนี้ก็ไปตามคุณอีกโอ้ คุณก็รู้จักพูดนะ โอเคก็พูดหยอกล้อกันเล่นนะครับอย่าถือสากัน
ตาม
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
คลายเครียดคลายเครียด
สวัสดีครับ